ในคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายหรือว่าเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมก็พี่รู้ว่าพี่ห้ามพวกเองไม่ได้หรอกเองก็จะดูอยู่ดี ก่อนดูเนี่ยขอไลค์ด้วยนะน้องรัก เพราะว่าพี่เหนื่อยมาก
วันนี้หนาวเป็นบ้าเลยนะเนี่ย ฉันอยากกลับบ้านไปเล่นเกมแล้วอะนะ
มันแพงเกินไปนะพวก bro แคนดอมราคา
ทำไมคนเยอะจังนะ พ่อกลับมายังนะ น่าจะยังนะ ฉันเข้าบ้านเลยกว่า
ปิดประตูด้วยบ๊อบ
ขอโทษครับ
บ๊อบนี่มันกี่โมงแล้วเลิกเล่นเกมได้แล้วนะลูก
ไม่ ผมอยากเล่นเกม
พ่อไม่ได้บอกลูกหรือไงว่าวันนี้เราจะไปเยี่ยมคุณปู่ก่อนวันคริสต์มาสอ่ะ
ฮะ เราจะไปเยี่ยมคุณปู่กันเหรอ
ใช่บ๊อบเราจะไปเยี่ยมคุณปู่กันเลิกเล่นเกมแล้วไปเตรียมของได้แล้วนะลูกเดี๋ยวแม่มาเรียกอีกทีนะ
ครับแม่ เอ๊ะแล้วฉันต้องเอาอะไรไปเนี่ย อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันเอาแค่หมวกไปก็พอแล้วมั้ง
โอ้มาแล้วเหรอลูกเดี๋ยวรอพ่อแป๊บหนึ่งนะ
พร้อมที่จะไปเยี่ยมคุณปู่ในวันคริสต์มาสหรือยังบ๊อบ
ครับพ่อ
<coughs> นี่บ๊อบ
ครับพ่อ
อยากฟังเรื่องสยองไหมลูก
อู้ผมอยากฟัง ผมอยากฟัง
มีต้นคริสต์มาสต้นหนึ่งที่มีอาถรรพ์
ทำไมเหรอพ่อ
เขาว่ากันว่าถ้าเยี่ยวใส่ต้นคริสต์มาสต้นนั้นจะต้องเจอกับปีศาจแคมปัสสุดน่ากลัว
นี่คุณ
อะไร
หยุดเล่าเรื่องไร้สาระให้ลูกฟังได้แล้ว
นี่มันเป็นเรื่องเล่าคุณปู่เลยนะ
คุณขับรถของคุณไปเถอะฉันอยากถึงบ้านคุณปู่แล้วนะฉันเหนื่อย
ก็ได้ก็ได้
พ่อเป็นโรคเอ๋อพ่อเป็นโรคเอ๋อ
บ๊อบเงียบ
2 ชั่วโมงผ่านมาณบ้านปู่ไอชัย
ถึงแล้วล่ะ
พ่อผมขอออกไปเล่นข้างนอกนะ
เล่นเสร็จแล้วกลับมากินอาหารเย็นกับคุณปู่นะ
ได้ครับ ไปแล้วนะ
ระวังตัวด้วยนะบ๊อบ
โอ้คุณปู่มาพอดีเลย
<laughs> วู้ ฮึบโอ้ ว้าวสนุกจริงๆเลย โอ้ฉันเริ่มหิวข้าวแล้วล่ะ กลับไปกินข้าวเย็นดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันลืมอะไรไปเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะทำเหี้ยอะไรของมึงอะ
อะไร ก็ฉันปวดเยี่ยว
เฮ้ยมึงไม่อ่านป้ายหรือไงวะน้องลูกไข่วะเนี่ยมันโง่จังวะ
ที่รักคุณว่าลูกเราโง่ไหม
ก็ไม่นะ ทำไมเหรอน้องมึงอย่าเยี่ยวนะ
เยี่ยวเลยดิ เฮ้อ
เยี่ยวเลยเหี้ยอะไรล่ะน้องมึงจะฟังใครฟังกูหรือฟังไอ้กวาง
ฟังกวาง
จบไอ้ อ่ะเยี่ยวเลยเต็มที่
เฮ้อเป็นฉันฉันก็เยี่ยวเฮ้อ
เมื่อไหร่คุณปู่จะมาหรอพ่อ
โอ้ นี่ไงเขามาแล้ว
ช่วงนี้คุณปู่เป็นไงบ้างคะ อ๋อ ที่รักพูดว่าอะไรเหรอ
ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมก็ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่คุณปู่ผมออกไปเล่นข้างนอกตอนกลางคืนได้ไหมอ่ะ
บ๊อบ นี่มันดึกแล้วนะลูก ลูกต้องเลิกเล่นแล้วไปอาบน้ำได้แล้ว เตรียมเข้านอน ที่รักคุณคุยกับคุณปู่ไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันพาลูกไปอาบน้ำก่อนนะ
โอ้แม่ ไม่เอาน่าผมอยากไปเล่นน่ะ ผมอาบน้ำคนเดียวได้นะแม่
ไปเลยบ๊อบฟังแม่ก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นตอนเช้านะลูก
อย่ามาเถียงแม่นะบ๊อบ
นี่ปู ปูยังดูหนังอยู่ไหมอะช่วงเนี้ย อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะปู ผมขอดูด้วยได้ไหม แล้วเรื่องอาถรรพ์ต้นคริสต์มาสที่ปู่เคยเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันจริงไหมอะปู ฮะ
วันนี้ลูกเล่นมาทั้งวันแล้วนะ ถึงเวลาเข้านอนแล้วบ๊อบ
ครับแม่ราตรีสวัสดิ์ครับ
ฝันดีนะบ๊อบ แม่ไปก่อนนะ ไม่นะที่รักพอเถอะเดี๋ยวลูกตื่น หยุดได้แล้วที่รัก
เดี๋ยว ใครเล่นรถไฟตอนดึกเนี่ย
ที่รักหยุดฉันบอกให้คุณหยุดไงอย่านะที่รัก
ไหนดูซิพ่อแม่เล่นรถไฟกันอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าซานตาคลอสมาแจกของขวัญนะฉันต้องไปดูหน่อยแล้วล่ะ นั่นใครอ่ะใช่ซานตาคลอสหรือเปล่า ว้าวคุณคือ
ซานตาคลอส
ซานตาคลอสต้องใส่หมวกแดงไม่ใช่หรอ โอ้ใช่จริงๆด้วยซานตาคลอส
โอ้โหโหใครอยากได้ของขวัญ
อู้อู้อู้ผม
ดี งั้นตอบคำถามก่อนว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหน
อยู่ทางซ้าย
โอ้โอ้โอ้พอดีว่าซานต้าลืมของขวัญไว้ที่กวางเรนเดียร์ เดี๋ยวซานต้าออกไปเอาก่อนนะ โอ้โอ้โหโหโง่ชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะซานต้ารอก่อน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวฉันได้ยินเสียงแปลกๆซานต้า นั่นมันตัวอะไรอ่ะที่มันฆ่าซานต้า ฉันว่ามันคงไปแล้วล่ะ แต่เรื่องนี้ฉันต้องเอาไปบอกคุณปู่ คุณปู่อยู่ไหนเนี่ย โอ้ เมื่อกี้มันเสียงอะไรอ่ะ คุณปู่ตามมาเชียร์นะว่าผมเจอ เดี๋ยวก่อนคุณปู่ โอ้ไม่นะ ฉันคิดว่าฉันต้องไปซ่อนแล้วล่ะ เร็วเข้าบ๊อบ เร็วเข้าบ๊อบฮึบแอบในตู้หรือกัน ฉันว่าในนี้มันมืดเกินนะ เดี๋ยว ใครหายใจเนี่ย ไฟฉายของฉันอยู่ไหนนะ นี่ไงเจอแล้ว นี่กี่มันตัวอะไรอ่ะ คุณปู่อยู่ไหนเนี่ย อะไรอ่ะ คุณปู่ช่วยด้วย ชิบหายแล้วคุณปู่มันมีเวทมนต์ ใช่คุณปู่ผมเผลอไปเยี่ยว ชิบหายแล้วคุณปู่มันมีเวทมนต์ ใช่คุณปู่ผมเผลอไปเยี่ยว ได้เลยคุณปู่ อยู่ไหนเนี่ย ขวานอยู่ไหนนะ โอ้ ฉันต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ฮึบ ฮึบ ฉันว่าทางนี้แหละใกล้ถึงแล้ว ที่นี่แหละคงเป็นสุสานสินะ โอ้ <sighs> เอาแล้วนะ โอ๊ย ขวานฉัน หา ฉันไม่กลัวแกหรอก
มันจะไปยากอะไรวะ ตูม
ฮะ นั่นมันหมอแจ็คนี่
นี่ที่กูช่วยก็เพราะว่ามึงใส่เสื้อกูนะ กูเลยมาช่วยมึงอะไม่งั้นมึงตายห่าแล้วไอ้บ๊อบ
คุณปู่
กูไปละ
เรากลับบ้านกันเถอะคุณปู่
Merry Christmas ครับน้องรัก อย่าลืมซื้อเสื้อผมนะ